สิ่งของเสริมดวงตามวันเกิด เครื่องรางของขลังประจำวันเกิด 2567 นี้ หากเรามีติดตัวไว้ มีชัยไปกว่าครึ่ง ดวงชะตาดีขึ้นตามลำดับค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ สิ่งของเสริมดวงชะตาตามวันเกิด เครื่องรางของขลังประจำวัน พกติดตัวไว้ มีชัยไปกว่าครึ่ง ดวงชะตาเราจะดีขึ้นค่ะ ไม่แปลกเลยนะคะ หากวันนี้เราจะออกจากบ้าน แล้วต้องพกเครื่องรางสักชิ้น เพื่อช่วยเสริมดวงพลัง สร้างความมั่นใจในการทำกิจกรรมนอกบ้าน แต่จะดีกว่าไหม หากเราพกเครื่องรางของขลังที่สามารถหาได้ง่าย เป็นของขลังตามวันเกิด ที่สามารถใส่โชว์ได้ ไม่ดูสายมูเกินไป ตามแฟชั่น หาซื้อได้ง่าย เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เครื่องรางของขลัง คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง และเดาใจได้ยากมาก มักชอบทำอะไรตามใจตัวเอง สิ่งที่สามารถช่วยเสริมดวงได้ดีก็คือ นาฬิกา สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีอารมณ์ที่นิ่งขึ้น มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น โดยจะแนะนำให้ใส่เป็นสีดำ สีแดง หรือว่าสีชมพู ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมดวงให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจา เรียกได้ว่ามีปากเป็นอาวุธก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่ควรพกติดตัวก็คือลิปสติก โดยให้พกลิปสติกที่เป็นสีขาว สีครีม สีทอง สีขาวหมายถึงสีลิปมัน ส่วนสีทองหมายถึงพวกเพชรเกล็ดด้านนอก สีพวกนี้จะช่วยให้คุณติดต่อ เจรจาค้าขาย สะดวก และเจรจาราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันจันทร์นี้ ลองให้ทุกคนได้ลองพกดูนะคะ แล้วเราจะมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง ต้องหาอะไรทำตลอดเวลา ชอบทำกิจกรรมใหม่ๆ และชอบการเดินทาง สิ่งของที่ควรพก เหมาะกับคุณก็คือ รองเท้า โดยสีที่เหมาะกับคุณคือ สีเทา สีน้ำตาล สีชมพู หรือว่าสีส้ม แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อรองเท้าใหม่ ให้หาถุงเท้ามาเสริมดวงแทนก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คนที่เกิดวันอังคารทำอะไรก็ราบรื่น ชีวิตดียิ่งขึ้นนะคะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความอดทนสูง เป็นคนที่ช่างสังเกต มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นของตนเอง สิ่งของที่ควรพกติดตัวก็คือ แว่นตา ให้ลองหาแว่นตาคู่ใจ จะเป็นแว่นกันแดด หรือว่าแว่นแฟชั่นก็ได้ โดยจะแนะนำให้มีสีส้ม สีน้ำตาล สีเขียว สีเงิน สีเทา ซึ่งสีเหล่านี้เป็นสีที่เสริมดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนั่นเองค่ะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนใฝ่รู้ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และรักความถูกต้อง สิ่งของที่ต้องพกติดตัวคือเข็มขัด สีที่สามารถใช้ได้ก็คือ สีน้ำตาล สีแดง สีส้ม และสีขาว สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ดวงของคุณปังขึ้น และมั่นคงขึ้นได้นะคะ ให้ชาววันพฤหัสบดีลองพกสิ่งนี้ติดตัวไว้นะคะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่รักสวยรักงาม มีความอ่อนโยนสูง ดังนั้นควรเสริมดวงโดยพกพวงกุญแจตุ๊กตา เช่น สีฟ้า สีเหลือง สีขาว สีม่วง สีเขียว จะช่วยเสริมความเฟียส ความเป็นแฟชั่นนิสต้า และความปังน่าดึงดูดให้กับคุณได้นะคะ เครื่องรางของขลังของคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ถนัดด้านงานศิลปะ อะไรที่ใช้เป็นไอเดีย เป็นพรสวรรค์ของคุณมากๆ สิ่งของที่เสริมดวงของคุณ ก็คือ สีเสื้อมงคลนั่นเองค่ะ การแต่งตัวเสริมบุคลิกภาพ เป็นการช่วยเสริมดวงให้คุณได้ดีมากๆ สีที่เหมาะกับคนที่เกิดวันเสาร์คือ สีฟ้า สีกรม สีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพู สีแดง สีเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีดวงดี ดวงแข็ง ทำอะไรก็ราบรื่น เจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ และนี่ก็คือ สิ่งของเครื่องรางของขลัง ประจำวันเกิดที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ท่านใดที่เกิดวันไหน ก็ลองให้พกสิ่งของเสริมดวงชะตาตามวันเกิดลองดูนะคะ เผื่อว่าชีวิตของคุณจะมีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้น และดวงชะตาปังๆยิ่งขึ้นนะคะ Ketnoi Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ